เพราะว่าผมเสีย ซี เอช นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคอมพิวเตอร์ของผม ที่ผมใช้ cast เกม นั่นเริ่มจากตรงนี้ครับ ผมก็จะวางปืน Nerf ปืนสั้นเอาไว้แล้วก็เคแล้วก็ปลั๊กสามตา แล้วก็กระปุกออมสินตั้งไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีรถสองคันนะครับ จากมาจอเรก แล้วก็ไฟฉาย ผมตั้งไว้เฉยๆ นี่ครับ แล้วก็เมาส์ราคาสามพัน แล้วก็มีที่ตั้งด้วยครับ เอ้ยขอโทษนะครับ แป้นพิมพ์ไม่ใช่เมาส์ แล้วก็ลำโพงแล้วก็ หรือที่เขาไว้โทร ครับ แล้วก็หูฟังอันใหญ่ แล้วก็สายหูฟังอันใหญ่ครับ แล้วก็เคส ขอโทษนะครับที่มีขนแมวเพราะผมเลี้ยงแมวด้วย นี่ โอเค มีแค่นี้ครับ รวมทั้งหมดก็สามหมื่นห้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ